นี่มือกล้องก็ต้องฝีมือหน่อยวะนี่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  นี่โอ้
อือหือตอนนี้กำลังลุ้นนะคะ
ยเห็นไหมถ้าไม่ได้ก็ เออก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
อ่าตอนนี้กำลังอ่าคุณพิเชษกับคุณน้องกำลังว่าตกใครจะได้แต้มก่อนกันนะคะ มาดูค่ะปลาเต็มสระ
กินลูกกิน
อ่าใครจะกินก่อนกัน ใครจะได้ก่อนกัน
โอ้ยโอ้ยเหยื่อยังไม่หมดยังไม่หมด
กินลูกกิน
เดี๋ยวปลาอะไรวะตัวนี้ปลานิลนี่
โน่นนะคะ
ทำไมไม่มีปลาช่อนอะไร
สามคนค่ะ
ปลาหมอกัน
ฮึบฮึบฮึบดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
มัน สำคัญตรงมันวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยไม่ควร
แข่งขันกันนะคะว่าใครจะได้
โยกแล้วโยกแล้ว ปึ๊ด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  ปึ๊ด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  เอาเงียบ นั่นนั่นโอ
โอ้ยรู้
ย โอ้ยเงียบเบิดสับ รอสักครู่รอสักครู่
เอาใหม่นะคะ ไม่เอาใส่ใหญ่นะคะใส่เล็กๆมันจะได้กินได้ พอพี่เชษพี่พิเชษมาน่ะมันไม่กินของหนูเลย <laughs> ไม่ได้เรียกปลาเลย
อื
<laughs>
อกระตุกไม่เข้าครับ
มันคิดแต่ของพี่พิเชษเลย
กระตุกไม่เข้านะครับ ฮะ โอ้ยอะไรวะ ปลาทำไมมันเอายากแท้ๆนี่
แล้วมันมึนแบบนี้ไม่กิน
มันตอดดีดีก็ดึงมันไม่ใหญ่
ลุ้นระหว่างเบ็ดสามคน ใครจะนำก่อน ดูปลานะคะ ตอนนี้
เอาเมื่อกี้มันวิ่งกันละนาวมันไปไหนหมดแล้ววะไปนู่นเลยนะ
ว่าได้กี่ตัว
มันฉลาดกว่าเราปลาเนี่ยพี่
อ๋อมา
ให้พาไปดูปลา ที่ตกก่อนหน้านี้ นี่
อ๋อมันกินดีไหมมันกิน
เนี่ยประมาณนี้นะคะ เนี่ย
โอ้ย เย้ยกระตุกติดแล้ว
นี่ตรงนี้เลี้ยง
แล้ว
ในกระชังเป็นปลาดุก
เอ อ คุณพิน
โอ้โหได้แล้วตัวใหญ่ด้วยอ้าว
เร็วๆมาถ่ายตอนนี้
เอายกขึ้นยกขึ้นอุ้ยหลุดหลุดหลุด
อ้วนดีปลาแต่ว่า อ้วน
<laughs> ลุ้นลุ้นค่ะลุ้นลุ้น อุตส่าห์จะโชว์ อ้าวไอ้เดียว
ปลาที่นี่มันอ้วนจังเลย
เขามีความสุขมากเลยนะคะ
ดีใจดีใจใสของแก
เออใช่ใช่ใส่ของฉันที่เนาะเออใส่ของเขาทำไม ใส่ของด้วยกันนั่นแหละแต่ไม่ต้องแยกของแกของฉัน
โอเคเอางงก็อยากให้รู้ว่าได้กี่ตัว
งง เออโนจริงโอ้ย
จะนับแต้มไงคะคุณ
เออใช่ใช่นับใส่ของเรา
เอาอีกละเออ
เราต้องนับแต้ม เข้าใจปะ อ้วนดี
ไม่ไม่ถ้าถ้าโยนหัวอาหารแล้วมันจะไม่สน
หืม
มันจะสนแต่หัว
เราต้องนับแต้มเอาว่าของเราใหญ่จริง
นั่นตัวใหญ่มาแล้วพอโยนหัวอาหารปั๊บมันจะมาเลย
ไหมพี่ พี่ต้องโยนหัวอาหารให้มันนิดๆอืมจริง
อย่าไปโยนเยอะ
ไม่งั้นมันไม่มา
เฮ้ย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 วิ่งแล้ววิ่งแล้ว